สามารถนำศพในคดีออกมาทำการทดลองปั่นให้เข้ากับใบพัดเรือแบบนี้คือถือเป็นปกติวิสัยที่ทำกันหรือเป็นไปตามขั้นตอนที่ต้องทำหรือไม่อย่างไรคะอาจารย์โต้งคะ
ครับ คือต้องเรียนว่าพอดีตัวเองก็ไม่ใช่หมอนิติเวชนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากคุณหมอที่ชันสูตรศพเนี่ยจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าศพเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรประเด็นแรก2คือถ้าสันนิษฐานว่ามีการถูกอาวุธหรือของมีคมต่างๆเนี่ยบนบาดแผลตามเนื้อตัวของศพเนี่ยนะครับคุณหมอก็ต้องพยายามให้ความเห็นนะครับ ว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย เข้ากันได้กับวัตถุที่ตำรวจมีการตรวจยึดอายัดหรือนำให้คุณหมอเนี่ยตรวจเปรียบเทียบแล้วก็ให้ความเห็นคุณหมอพยายามจะพิสูจน์ให้ใกล้เคียงที่สุด
ค่ะ
กับศพจริงๆว่าตกลงใบพัดเรือเนี่ยเข้ากันได้
อืม อืม
นะครับกับ2คืออาจจะมีคำถามตามมาแล้วอย่างนี้จะทำให้เกิดการปนเปื้อน
อืม
ของพยานหลักฐานคือศพของน้องแตงโมหรือไม่เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะถ้ามีการตรวจพิสูจน์ซ้ำ โดยผู้เชี่ยวชาญท่านอื่น ก็อาจจะทำให้เกิดรอยใหม่ได้